สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า ก็สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะเนาะ สูตรเฮาเข้าอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บนล่างอีกแล้ว ก็ดีใจกับทุกคนที่ได้เนาะค่ะเนาะ ทุกคนได้ คนให้ก็ดีใจเนาะค่ะ คนให้บ่ได้ดอก <laughs> มีแต่ให้ คนให้มีแต่ให้ค่ะ <laughs> บ่ต้องถามเด้อว่าได้หรือว่าจั่งใด ก็มื้อวานผลฮานอย ผลออกมาเข้าบนล่างเด้อพี่น้องเอ้ย คือดีใจแรงแท้เข้าทุกมื้อเลยสูตรเฮานี่ สูตรเดินดีอีหลีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดบ่ทันติดตามบ่ทันกดกระดิ่งก็ติดตามก็กดกระดิ่งไว้เด้อ เดี๋ยวสิพลาดคลิปใหม่เด้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ว่างเลยเนาะ ลงให้สายแหน่จักหน่อยก็ขออภัยทุกท่านเนาะค่ะ ก็คือสิเข้าใจกันอยู่เนาะ คันว่างก็ลงให้เร็ว คันบ่ว่างก็ช้าแหน่จักหน่อยก็อดใจรอกันเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งผลงานของเราเนาะค่ะ มื้อวานผลฮานอยออก หกหนึ่งเก้า กับ สี่สี่ เนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าผลออกมาดีสุดยอดเนาะค่ะเนาะ สี่สี่มีบ่ สี่สี่มีอยู่ตัวเบิ้ลเนาะค่ะ บอกแล้วว่าให้กัน กันกันกับกัน สี่สี่ตัวเบิ้ลเนาะค่ะ ก็เข้าเนาะค่ะ ตัวเด่นเฮาห้ากับสี่ก็สี่ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ได้เนาะค่ะ ก็มีหกเนาะค่ะเนาะ หก อืม สองตัวเฮาก็มีสี่สี่เนาะค่ะ ตัวเน้นให้ก็บ่เข้าเนาะค่ะ ก็สิพยายามเน้นให้น้อยที่สุดนะคะ ก็ผู้ใดมักก็จับเอาเนาะค่ะ คันเน้น เน้นให้หลายก็สิเอาไปลงทุนกันหลายเนาะค่ะ มันก็สิหลายโตไป คันมักตัวใดก็จับเอาเนาะค่ะ ก็นี่ค่ะ ก็สิพยายามบอกว่าให้กันตัวนี้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ คันผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็สิได้กันอยู่เนาะค่ะ ก็สิได้เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ลางคนก็ว่า อาจารย์ให้ถูกแต่ว่าคนซื้อซื้อบ่ถูกเพิ่นว่าจั่งซี้ ก็เข้ามาเบิ่งคลิปให้จบนะคะ สิได้เข้าใจเนาะค่ะว่า เออ เราบอกให้เน้นตัวใด ให้จับจั่งใดเนาะค่ะเนาะ มันก็สิได้กันเนาะค่ะ ก็มื้อวานนี้ก็ได้กันไปหลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับค่ากาแฟเนาะค่ะเนาะ มีสมาชิกเพิ่นให้ค่ากาแฟมา <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ก็ขอให้ปังๆเนาะค่ะเนาะ ให้ปังทุกมื้อเนาะค่ะเนาะ กาแฟนี่ก็กระตุ้นสมอง ก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่เป็นห่วงกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ก็บอกว่าขอให้หายไวเด้ออาจารย์เด้อ ก็นี่ล่ะก็ได้กำลังใจจากทุกคนนี่ล่ะเนาะค่ะ จะได้มีแฮงมาลงคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ มาให้แนวทางกัน ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ดีขึ้นมาแล้ว เซาปวดหัวก็อาการก็ดีขึ้นแล้ว ก็ลุยกันต่อเนาะค่ะเนาะ อีกสูตรหนึ่งก็เข้าเนาะค่ะ อันนี้ อันนี้ได้ ได้ล่างเนาะค่ะเนาะ สี่สี่ แล้วก็อันนี้ได้บนเนาะค่ะ สูตรนี้ได้บนเนาะค่ะ ฟังเสียงเอา เสียง เสียงสดใส <laughs> หกหนึ่งเก้ากับสี่สี่เนาะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้เน้นวิ่งหนึ่งเนาะค่ะ ได้ นี่ สองตัวหนึ่งเก้าเขามีบ่ มีเก้าหนึ่งพี่น้องก็ได้เนาะค่ะ อันนี้มีสี่สี่ตัวกันบ่ บ่มี แต่ว่าเขามีนี่เนาะ มีสี่ มีหนึ่ง มีเก้า แล้วก็สูตรรองเฮา สูตรรองเฮาก็มีเก้ากับหนึ่งเนาะค่ะ ชน นี่ ให้จับตาเบิ่งให้ดีๆเด้อพี่น้อง ไอ้สูตรนี้ก็สิบ่ได้แยกสองตัวให้เนาะ ก็สิให้เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ว่ามันมีตัวชนตัวใด แล้วก็พี่น้องก็เบิ่งเอาก็เลือกเอาเด้อค่ะ ก็สิเน้นให้บ่หลายตัวดอก ก็เบิ่งให้ดีๆเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเนี่ย ถ้าเกิดว่าเน้นวิ่งตัวใดเนี่ย เราก็ไปจับรูดเอาเนาะค่ะ เรามักตัวใดเราก็เน้นเอาเลย เนี่ย สูตรมันก็มีชน มีเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเนาะ ก็อยากให้เบิ่งกันให้จบเนาะค่ะ จะได้เข้าใจเนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้เก้าหนึ่งเนาะค่ะ ก็เข้านะคะ ผ่าน โอ้ย ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเข้าอาจารย์ก็ดีใจ <laughs> หลายคนก็เอิ้นอาจารย์มาก็อาจารย์กลับไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้เก่งอิหยังเนาะค่ะเนาะ ก็เอิ้นแทนโตละกันเนาะว่าอาจารย์เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เอิ้นว่าอาจารย์กันเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นจั่งใดเนาะ ติดปากอาจารย์ก็อาจารย์เลยเนาะ ก็คือสิบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็มื้อนี้ค่ะ เข้าบนล่างเลยเนาะค่ะ เอ้ย มื้อวาน มื้อนี้ก็สิเข้าอีกซั้น <laughs> มา เราก็สิมาเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่สิบ สิบแปดเนาะค่ะ สิบแปดเมษา ก็ทุกคนก็สิกลับมาจากเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะ ค่าใช้จ่ายก็สิหลายเนาะ เดี๋ยวก็สิเปิดเทอมกันแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้เข้าซุมื้อเนาะค่ะเนาะ แนวทางฮานอย วิ่งบนล่าง ที่สิบแปด เดือนสี่ หกสอง อ่า มาเบิ่งกัน ตัวเด่นวันนี้มี มี มีเจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง ห้า สาม อ่ะ มีซ้ำนี่ตัวนี้เออ อ่ะ มีซ้ำนี่กับซ้ำนี่ <laughs> อย่าให้มันหลายโตเลยเถอะเนาะ ซื้อบ่ไหวก็สิว่าเดะ ก็ลงทุนกันอย่างระมัดระวังเด้อพี่น้อง เพราะว่าสูตรเราก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ มันมีเข้ามันก็มีหลุดคือกันนั่นล่ะ ก็โปรดพิจารณาดูให้ดีเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ให้เป็นแนวทางซื่อๆเด้อพี่น้อง เน้นวิ่งเฮามื้อนี้ เน้นวิ่งเจ็ด เจ็ดกับหกเด้อพี่น้อง กันแปด กันแปดกับเก้า หกมา ระวังเก้า สามมา ระวังแปด สองตัว สองตัว อืม เจ็ดเจ็ดก่อนเลย หกเจ็ด หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด สามเจ็ด อ่า เด่นหกนำเนาะ ก็หกหกไป หกหก หนึ่งหก ห้าหก สามหก อ่า กัน เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้สิลงสองสูตรในหน้าเดียวกัน มันจั่งบ่ไอ้นี่เนาะ อ่า ประหยัดกระดาษแหน่จักหน่อย <laughs> ตัวกัน เก้าเจ็ด ห้าเก้า สามเก้า สามเก้า แปดเก้า แปดหก อ่า นี่ ก็จะมีตัวนี้แหละ ห้าสาม สามหก อืม ตัวเน้น มึงตัวเน้นวันนี้ เน้นนี่เด้อพี่น้อง เน้น หกเจ็ด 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 หกเจ็ดก็ห้าหก กันกันนี่เด้อ กัน เก้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า กลับนำเด้อพี่น้อง อย่าลืมกลับเด้อ บนล่าง แต่สูตรเนี่ย ชอบมาบน เนี่ย สูตรเนี่ย ชอบมาบน ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ อ่ะ สูตรรอง สูตรรอง สอง สี่ หก เจ็ด แปด นั่น พี่น้อง มาแล้ว สูตรรองก็มีหก มีเจ็ด มีแปด นี่ กันแปดไว้ เจ็ดแปด มีบ่เราลืมกันเจ็ดแปด ใส่เจ็ดแปดไปนำ เจ็ดแปด อ่า นี่ หกเจ็ดก็มีนะพี่น้อง หกเจ็ด มีสอง มีสี่ ก็นี่แหละ อันบ่มักตัวจับให้ก็จับเอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า ต่อมาเราก็มาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง เดี๋ยวเราเบิ่งสูตรนี้ก่อน ทางฮานอย สองตัว ที่สิบแปด อ่า เราจะได้เบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะว่า ตัวใดชน มื้อนี้ได้ เจ็ด แปด เก้า นั่น แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง อืม เอาเบิ่งพี่น้องบาดนี้ อืม เอามันคือบ่ไป อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ สองตัว เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง อ่ะ เสียงดัง อึ๊บ อืม อ่ะ เสียงรถรบกวน บ่มีสมาธิ สูตรนี้เราเด่น สูตรนี้เด่น มีเจ็ด มีเก้า แล้วก็มีหนึ่งพี่น้อง สูตรนี้เด่นสามตัว เอาลืมตัวกัน ใส่บ่ตัวกันบ่ต้องใส่ก็ได้ดอกเนาะ เพราะว่ามันชอบมาตัวกันก็ใส่ไปหมดโลด มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า แปดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสอง อ่า นี่ ใส่มันไปจั่งซั้นล่ะ ชอบมาตัวกันนี่นะกันเบิ้ลกันหยังนะ ตัวเด่นเรามีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งนี่เราก็เลือกนี่เลยเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง หนึ่งก็ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสอง ตัวกันมีอยู่บัดใด กัน หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหก เจ็ดหก แปดหก เป็นหยังคือกันแต่หก สูตรนี้มันมาเก้า สูตรพุ่นมันมาหกก็เลยกันหกกับเก้า อ่า นี่ สูตรนี้พระเอกเฮาคือ ลืมใส่เจ็ดเจ็ดมานะ เบิ้ลก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง อ่า ถ้าจิเล่นเบิ้ลก็เล่นนี่แหละเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนี่แหละสองโตนี่นี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเด้อ ถ้าจิเอาเบิ้ล เจ็ดเก้านี่พระเอกเฮาเจ็ดเก้า ตัวเน้นเจ็ดเก้า กันเนี่ยเจ็ดหก หนึ่งก็ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งไปจั่งซั้นเนาะ เจ็ดแปด นี่เจ็ดแปดก็มีนี่คือกันเจ็ดแปดอันนี้เจ็ดสามมีเจ็ดแปด หกเก้ามีบ่ หกเก้า หกเก้าบ่มีนี่ มาใส่ตัวกันตัวนี้ก็ได้ ฮึบอ่าชนหยัง ชนหยังพี่น้อง กันหกเก้านำแน่ อ่า ตัวชน มีคือกันบ่ เจ็ดเด่นน่ะพี่น้อง เจ็ดเด่น เจ็ด นี่ก็เจ็ด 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 รูดเจ็ดน่ะ รูดไปเลยพี่น้อง อันนี้เด่นเจ็ดกับหก อันนี้มีเจ็ดกับเก้า นี่แหละ เน้นหกเจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละ หกเจ็ดเก้าเจ็ดเนี่ยพี่น้อง ที่เบิ้ลกับเจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งเด้อ มันเบิ้ล มันเบิ้ลกับเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งล่ะ อ่า นี่ หกเจ็ด นี่ก็เจ็ด นี่ก็หก นี่ก็มีเจ็ดนะมีเก้า เอา เลือกเอา อืม นี่ก็มีสองคือกัน สี่สองก็ได้พี่น้อง อันมักสี่สองก็ลงไปเลยเด้อ สี่สอง หมู่บ้านมันออกสี่สี่ หาเทียนมาสี่สองเนาะ จัดไป ศูนย์ก็มี หกศูนย์ เก้าศูนย์ กับกัน กันนี่ หกศูนย์ ใช่ล่ะ หกศูนย์ <laughs> เก้าศูนย์ อาเตียนมาหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ศูนย์เก้า สองเก้า ว่าซั่น เก้าสองเนี่ย พิจารณาเมืองละกันเนาะพี่น้อง ก็สิมีประมาณนี้เนาะค่ะ อืม เนาะ อืม มักตัวใดก็จัดเอาเด้อ อ้าว อืม เน้นก็เน้นตัวนี้ล่ะ นี่ นี่ เน้น อืม หกเจ็ด อืม เน้น หกเจ็ดกับเจ็ดเก้าเนาะ เนาะ เนาะ เอา โยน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  อ่า นี่ อันนี้ก็เน้นนี่ อืม ศูนย์เจ็ดก็งามเนาะ นั่นล่ะ เน้นเจ็ดนั่นล่ะ รูดเจ็ดเลยพี่น้อง มั่นใจเจ็ด โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอไว้แค่นี้ก่อน ก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านปังๆเฮงๆอีกเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อีกแหน่เด้อ ก็พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า